สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Thankyou Channel ครับ วันนี้เราพากันมาเที่ยวที่บางแสนครับ ใกล้กรุงเทพมากเลยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาพักกันที่บางแสน รอยัลบรีช นะครับ นี่เลย ตามมากันเลย เดี๋ยวเราก็จะพาขึ้นห้องกันนะครับ อยู่ที่ชั้น สิบเอ็ด
ฉันนั่งริมทะเลเฝ้าดูผู้คนเล่นน้ำกันหาเฮตกลงจากบานาน่าโบ๊ทกลางทะเลแต่ฉันก็ยังนอนเปล เพราะลมทะเลทำให้ฉันได้คิดถึงใจ โซเซความรักล่องลอยและเลือนหายก่อนโลเลลอยไปตามทะเล ฉันว้าเหว เพราะฉันได้แต่คิดถึงไม่ลืมคนที่ขี้หึงตราตรึง ตอนเธอลงทะเล
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสิบเอ็ดนะคะ
ฉันทำได้แค่นอนหนาวจ้องมองไป ที่จานปลาเผา
ด้านล่างชั้นสามมีสระน้ำด้วย
ผ้าใบเก่าๆแต่ไม่มีเธอ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูความแสบของลิงเขาสามมุขครับ
นอนเคียงข้างกันเหมือนเดิม เฝ้ามองเงาดวงอาทิตย์ตอนที่ฟ้ากำลังจะมืดมิด อยากให้เธอได้ลองได้ฉุกคิด สักนิดเมื่อตอนที่เธอเหงาถึงเธอจะมีเขา
เอาแบบไหนเลือกก่อน
ขายยังไงคะ
พวงละสิบบาทหกพวงห้าสิบค่ะ
คิดถึงไม่
มีรวมของโปรดนะ อันนี้ของโปรดลิงค่ะ อันนี้ชอบมากหน่อยข้าวโพดแตงกวาหกพวงห้าสิบเหมือนกันแล้วแต่เลือก
ตอน
เอากล้วยอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
เอาห้าสิบ
จ้าได้เลยค่ะ
ฉันทำได้แค่นอนหนาวจ้องมองไป
เออ นี่ก็ของโปรดลิงนะคะ เนี่ยถั่วคั่วอร่อยอร่อย
ที่จานปลาเผา
กลัวไม่ถึงลิง
<laughs> เออคนกินได้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ
ขายดีๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นอนเคียงข้างกัน
เราได้กล้วยมาแล แล้วค่ะ
โอ้ทะเลแสนงาม
เดี๋ยวเราจะไปให้ไอ้ลิงเจี๊ยกกันที่นี่ลิงแม่งโคตรซนน่ะ
ฟ้าสีครามสดใส
เดี๋ยวเขาดูนะ
มองเห็นเรือใบ
เจอแล้วตัวแรก ขี้เกียจไอ้ลิงขี้เกียจ ลิง
ลอยอยู่ใน
ลิงขี้เกียจ
ทะเล
อิ่มอิ่มเลย
เจี๊ยบ
แต่ทะเลแสนงาม วันนี้ไม่มีเธอ ฉันได้แต่พร่ำเพ้อ
นะคะเราก็
ไปกับเรือใบ
ดูซิมันจะมากินของเราไหม
ป๊าป๊าหนูด้วย
ดูด้วยอ่ะ
นี่นี่นี่ทุกคน หลังจากที่เราขึ้นมานี่มีลิงแอบมาไต่หลังรถ นี่นี่ นี่
จะมากินกล้วยอันนี้
มาอีกตัวนึงมาอีก
ถ่ายถ่าย
มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
ถ่าย
มาอีกตัวหนึ่งแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเอาไปแล้วอันนึงเอาไปแล้วอันนึง
เอาให้ตัวนู้นด้วย
เพราะฉันได้แต่คิดถึงไม่ลืมคน ที่คิดถึงไกล
<laughs> ได้ได้
เห็นไหมเดินเข้าไปเลยมันไม่มันไม่ทำหรอก
ตอนเธอลงทะเล
เลยไม่ต้องกลัว เดี๋ยวลูก
ฉันทำได้แค่นอนหนาวจ้องมองไป
ที่ทำอะไรนะ เดินยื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 น
ที่จานปลาเผา
อ่า
ผ้าใบเก่าๆแต่ไม่มีเธอ
ป๊าป๊าให้มันไป
ลงเคียงข้างกัน
เฮ้ยมองหาเรื่องเลย
โอ้โห เอาเอาอย่าล่วง
เอามาตัวนี้ตัวนี้บนรถบนรถ
มารถมารถ
ป๊าป๊าเดี๋ยว
ไปนะ อ่ะ
นี่ สักพักหนึ่งมันดึงหนัง
แต่ว่าบนหัว แล้วมันจะเอาเอาบนหัวปลาป่ะแต่ จะบนหัวปลาป่ะ ดีๆนะลูกนะ เฮ้ยเอาจริงด้วย แต่เอาไหม ลองไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ลอง ไม่กล้าลองมัน
เอาใหม่สิลองดิเอาเอาเอามันพี่จ้ะ
ไม่เอา
เอาใหม่เอาใหม่
น่ารักจัง
สู้ๆ อืม
ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ว่ะเฮ้ยไหลว่ะ
ทำไงอะ
เดี๋ยวนะ ต้องหาอะไรมาวางยุ้ยหาหินมาลอง
เฮ้ย
เกิดเหตุไม่น่าเชื่อขึ้น รถไหลฮะ ไป โล่งใจทีน นี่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 วิ่งตามรถมา คนลองหินคนลองหิน คนร้องหินนะ <laughs> วิ่งตามวิ่งตามรถมา เป็นเป็นไงบ้างคุณร้องหิน
ไอ้ไอ้คันหลังเรามันก็จะขึ้นไม่ได้เหมือนกัน มันบึ้นขึ้นไปเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ ไปเดินถนนคนเดินบางแสนนะครับ อยู่ห่างจากที่พักเราห้าร้อยเมตร เดี๋ยวตามผมมากันเลยนะครับ ไปเลย
ที่เธอจะมาทำอย่างนี้นะนึกว่าตัวเองดีแค่ไหนที่เธอจะมาทำให้ใจนะใจของฉันมันทั้งหวานมันทั้งไหวจับและทำไม่เคยจำไม่เคยคิดว่ามันดีที่เธอทำแต่ใจของฉันมันเริ่มจนทานทานมานานมันรำคาญมันไม่ไหวนะรถไม่มีนะเงินไม่มีนะเท่าที่มีโจอีก็แค่ใจให้เธอไปแต่เธอเอาไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะทำอะไรจำเอาไว้นะ
คอหมูย่างจ้า อาหารทะเลมีค่ะคอหมูย่างร้อนๆเลยจ้า ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า
เอากล่องหนึ่งเท่าไหร่อ่ะยี่สิบ
ยี่สิบบาทจ้ะ กำลังทอดแหนมอยู่
เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยห้าสิบ
เอา
เย็นเลยนะครับ ก็ยังอยู่กันที่ช่อง Thankyou Channel เหมือนเดิม แล้วก็ นี่เขาแอบจูจีกัน เหมือนเดิม เรานอนดีกว่า ตัดคลิปแบบเท่ๆ
ตอนนี้เราสองคนนะคะ ก็จะหนีป๊าป๊าไปที่ <laughs> ถนนคนเดินนะคะ และเดินห่างไปจากที่พักประมาณห้าร้อยเมตร เพราะว่าเราจะไปหาของกินกันเพิ่ม เมื่อกี้ร้านมันเปิดน้อย
เราเราเราแกล้งบอกกับเขาว่าเราจะมาซื้อไก่ย่างตรงนี้
แต่ว่าเราจะเดินไปที่ถนนคนเดินกัน
ใช่ใช่
ป่ะ
เขาจะเห็นไหมอะ
เขาไม่รู้เรื่องหรอก
นั่นน่ะอยู่นั่นเห็นแล้ว ไก่เขาย่างแบบนี้ทุกตัวเลย มีโมจิไหม ไก่ไม่มีไก่ไก่
เอาดิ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 อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น เอาเอาไหนชี้เลย
จำได้
เช้านี้เราจะมาทำอะไรกันครับ thank you
มาวิ่งกันครับ
สดชื่นมากเลยสิ
เฮ้ย สดชื่นจนอยากนอนต่อ
มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา ยินเพียงแผ่วเบายินเพียงเสียงคลื่นกับเสียงเรา นกน้อยบินมาคู่กันเคียงกัน เหมือนดังใจมันผูกพัน ไม่ต่างกับเรา มองไปสุดตาสุดไกลสายตาจดฟ้าคราม มองดูคลื่นงามเป็นฟองขาวนวลเมื่อซัด มา
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลม.บูรพาครับ
มีต่อกัน ถ้าหากว่าเธอคือฟ้าฉันคือทะเลจะเปรียบทะเลดังความมั่นคง หากแผ่นฟ้าเป็นรักที่สื่อตรงทุกทุกสิ่งจะคงนิรันดร์ ไม่ต่างกับเรา
เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วเข้าชมกันครับ แถวนี้ได้ไหมแม่
ทรายทะเลสายลมกับสอง
นี่ได้มาแล้ว
นกน้อยบินมาคู่กันเคียงกัน เหมือนดังใจมันผูกพัน ถ้าหากว่าเธอคือฟ้าฉันคือทะเลจะเปรียบทะเลดังความมั่นคง หากแผ่นฟ้าเป็นรักที่ซื่อตรงทุกทุกสิ่งจะคงนิรันดร์ ไม่ต่างกับเรา มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา ยินเพียงแผ่วเบายินเพียงเสียงคลื่นกับเสียงเรา นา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  ยินเพียงแผ่วเบายินเพียงเสียงคลื่นกับเสียงเรา มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา นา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 
โอ้ยยุ้ย
หืม
มาดูดิ มันมีเรือเก่าด้วย เห็นไหม ปลาตัวใหญ่มากเลย เหมือนแซลมอนเลย ปลาเหมือนปลาแซลมอนเลย
เฮ้ยมันไปได้อีกเหรอ
ถึงแค่นี้ เฮ้ย
ทะเล ผูกใจสองเรา หมู่เกลียวขึ้นลมโถมตัวเลยผ่านสาดใสและซัดผลักเราใกล้กันอ้อมกอดแห่งทะเล หาดทรายสายลม กระเซ็นละอองสองเราเย็นช่ำโอบกอดกระชับห่อเราด้วยกันฉันเคียงกายเธอ ทะเลยังซึมซับเอาความอบอุ่นใจ ดื่มคงหวาน หัวใจเราผูกพัน สองเราตกอยู่ในห้วงทะเลแห่งรัก ลอง ดื่มชิมทะเล
จ้าอีตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดปลาบางแสนครับ
เอมหัวใจด้วยความหวานฉ่ำ อุ่น
โอ้ย
ไอรักผ่านคอหน้ามองท่ามกลางทะเล
ปลาตัวใหญ่มาก
ทะเลยังซึมซับเอาความอบอุ่นใจ ดื่มคงหวาน หัวใจเราผูกพัน
งานเข้าฝนตก
สองเราตกอยู่ในห้วงทะเลแห่งรัก
ว้าย
เรา ขอบคุณทะเล หาดทรายสายลมพรางพรมเย็นช่ำ ดื่มด่ำความหวานผ่านเกลียวคลื่นกันท่ามกลางทะเล อ้อมกอดแห่งรัก ชุ่มช่ำความรัก
โอ้มีโซจงโซจูด้วยนะ
ทะเลช่างหวาน
มีแบบโซจูแบบ คือเหมือนร้านอย่างนั้นเลย มีเบียร์ ร้านนั่ง
แพ็คกระเป๋าเตรียมตัวมีเสื้อฮาวายและก็ยังมีรองเท้าแตะเธอพกชุดกระโปรงและในตอนนี้เธอก็สวมแว่นกันแดดน้ำมะพร้าวในมือมีดอกกล้วยไม้ที่ประดับไว้หอมชื่นใจเธอชาวประมงมากมายลองบอกมือทักว่าทั้งคู่เป็นอะไรกัน เราทั้งสองก็มั่นใจ และรักกันด้วยหัวใจ ลมเย็นที่พัดมา เป็นเสียงยินดีใน รัก ให้เธอเป็นชายหาดละฉันจะเป็นปูที่จะคอยเฝ้าดูเคียงคู่ทะเลที่แสนงามนั่งลงตรงชายฝั่งมองดูปะการังพิงไล่เล่าให้ฟังว่าเธอไปเจออะไรมาที่ใจกลางทะเล ช่วงเวลาดีๆก็บันทึกรูปเป็นโพลารอยไว้ในกล่องไม่นึกถึงขึ้นมาก็เปิดดูมันเก็บไว้อย่างดีข้างในซองแก้มทะเลเปื้อนปนอาหารทะเลฉันก็คอยช่วยเช็ดมันจนป้าที่ขายของแซวว่าเราทั้งคู่นั้นเป็นอะไรกัน ฉันและเธอยิ่งมั่นใจ และรักกันด้วยหัวใจ ลมเย็นที่พัดมา เป็นเสียงยินดีในรัก
ให้เธอเป็นชายหาดและฉันจะเป็นปูที่จะคอยเฝ้าดูเคียงคู่ทะเลที่แสนงามนั่งลงตรงชายฝั่งมองดูไปการังพิงไล่เล่าให้ฟังว่าเธอไปเจออะไรมา
ให้เธอเป็นชายหาดละ
ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ
ฉันจะเป็นปู ที่
ใครอยากแวะมาบางแสนใกล้ๆแค่นี้ก็ตามพวกเรากันมาได้เลยนะคะ
จะคอยเฝ้าดูเคียงคู่ทะเล ที่แสนงาม นั่งลงตรงชายฝั่งมองดูปะการังพิงไล่เล่าให้ฟังว่าเธอไปเจออะไรมาที่ใจกลางทะเล
วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย